สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับมาครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เห็นหน้าแบ็คแฮมแบบนี้โดโนแวนแล้วก็กาก้านะครับมาตรงนี้เลยครับ MLS หรือว่าลีกเมเจอร์นั่นเองของอเมริกานะครับจัดมาคือลีกที่เมสซี่เล่นนั่นแหละถ้าใครยังไม่รู้จักนะก็เข้ามาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับมี 3 เมนูข้างบนนะฮะอันนี้คือผมก็เข้ามาแล้วนะมันก็อาจจะไม่มีคำแนะนำอะไรแต่ถ้าใครเข้ามาเนี่ยก็จะมีคำแนะนำเนาะมาดูหน้าแรกก่อนแล้วกันนะครับเอาแบบง่ายๆนะก็จะมีส่วนที่เป็น season pass ของ MLS ก็จะได้เป็นเนสตาผมว่าก็โอเคอยู่นะเคราโนอยู่แล้วแล้วก็เนสตาเนี่ยผมว่าก็คุ้มอยู่นะกองหลัง 95 ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้กดตรงนี้ก่อนนะครับตรงมันไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะลองกดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็โฆษณาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย3 ครั้งนะครับดูตรงนี้ให้ดีตรงคำว่าเสร็จสิ้นนะครับทับ3นะครับเดี๋ยวทุกคนเนี่ยบางคนอาจจะกดแค่ครั้งเดียวนะเสียดายเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยโทเค็น1อันก็จริงแต่ว่าได้เอาไปแลกเปลี่ยนด้วยนะครับมันจะมีในโหมดแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเล่นกับบอทนะครับก็ไม่มีอะไรปล่อยบอทได้เลยแล้วก็เล่นกับกวยด้วยนะครับก็อันนี้ไม่ยากครับง่ายๆตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับอันนี้ก็รับฟรีได้นะทำเป้าหมายให้สำเร็จเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ส่วนที่เอามาสุ่มอ่ะคือใครแบบไม่อยากเดินตรงนี้ก็มาสุ่มเล่นๆอะไรเงี้ยก็ไม่คุ้มอยู่แล้วนะตรงนี้อยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เดินตามแต้มเลยครับ8แต้ม30แต้มอ่ะว่าไปจนถึงโน่นเลยนะครับ210แต้มทั้งหมดนะครับโอเคไปดูเมนูที่2ครับเมนูที่2เนี่ยแหละนะครับอาจจะมีความงงนิดนึงว่ามันคืออะไรนะครับจริงๆมันไม่ยากเลยนะฮะก็คือมาอ่านตรงนี้ก็ได้ทำ challenge ให้หมดนะครับทั้งหมดเลยตรงนี้เนี่ยกดเล่นครับก็คือกดที่รูปได้เลยครับก็กดเล่นเข้าไปน่าจะเล่นกับบอทนี่แหละนะครับยากง่ายไม่แน่ใจนะพอใกล้ๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับก็ลองดูนะครับเล่นให้หมดเดี๋ยวก็ได้เปิดตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่แล้วรายละเอียดครับชนะ MLS ขับ6แมตช์อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อแพ็ค5แพ็คก็คือแพ็คฟรีในตลาดนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปนะครับผมแล้วก็เล่น3แมตช์ในบทยุคสมัยก็เมนูที่3เลยครับนะเมนูที่3เนี่ยก็สำหรับสายฟรีหรือว่าสายเพิ่งเล่นก็จะเหมาะเลยนะก็คือสามารถมารับสตอยคอฟหรือแมทธิอุสอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารับได้ทั้งคู่หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะได้ทั้งคู่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นไงไม่รู้นะครับก็กดเล่นเข้าไปกดเล่นเข้าไปเล่นกับบอทนี่แหละนะครับ ก็มีแบ็คแฮมด้วยนะ แล้วก็อองรีนะครับโอ้โหนี่ทำ full team ได้เลยนะใครเพิ่งเล่นเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับแล้วก็มีกาก้านะครับน่าสนใจแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุ่มไอคอนนะครับก็จะเป็นไอคอนที่ขายไม่ได้นะทุกตัวนี้ขายไม่ได้นะครับย้ำนะครับอ่ะโอเคนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูแพ็คของ MLS นะฮะมาที่ร้านค้าแล้วก็มาที่ Top Event นะครับก็มันจะมีแพ็คฟรีอยู่ครับ MLS อันนี้ผมกดรับไปแล้วแล้วก็ทีเด็ดครับไม่ถึงกับทีเด็ดแต่ก็มีบ้างนะฮะนี่แลกเปลี่ยนนักเตะใช้โทเค็น1ครับเดี๋ยวแลกเปลี่ยนให้ดูวันหนึ่ง1ครั้งนะอันนี้ก็คือใช้โทเค็นอันเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมบอกได้เลยว่าถ้าใครอยากให้ผมเปิด50แพ็คเลยเนี่ยแต่ว่ามันขายไม่ได้นะซึ่งถ้าใครมีนักเตะ84เยอะๆ80เยอะๆเนี่ยถือว่าเอามาลองได้นะ แต่ก็ถ้าลองหมดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าใครอยากดูผมเปิดทั้งหมดนะครับคอมเมนต์ข้างล่างเยอะๆนะครับถ้าเกินสัก50คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาเปิด50คอมเมนต์นะก็บวกหนึ่งอะไรก็ได้พิมพ์มานะครับให้มีการคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ถามว่าถ้าได้พวก9 6 9 7เอามาใช้ได้อยู่นะไม่ขี้เหร่นะคือถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร84ถ้าคิดจะซื้อเนี่ย84ก็ตกอยู่ที่ตัวละ 200,000 คิดกลมๆนะ 200,000 คูณ50ไปเลย10 ล้านนะลงทุนไม่เยอะเอาจริงๆก็ลองได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองแล้วกันถ้าคอมเมนต์ถึง50คอมเมนต์มา4 ID เลยก็ได้เพราะว่าใช้งบไม่เยอะนะครับขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่ชอบคลิปแนะนำแบบนี้นะครับกดไลค์เยอะๆนะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบาย